ปานไหน ปานไหนปานไหนโอ้เจ้าเจ้าเอาขึ้นมาแล้ว โอ้โห นี่นะครับ ไซส์น่าจะประมาณสามโลกว่านะครับใหญ่มาก
สร้าง
สวัสดีครับอ่าวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนิวัฒน์นะครับ ก็วันนี้พามาตกปลาที่หมายท่าไซเช่นเคยนะครับเป็นหมายธรรมชาตินะครับ ก็ช่วงนี้ก็มีเรือนะครับที่คอยอ่าเอาผักตบออกนะครับ ก็ไม่ได้มาสักประมาณหนึ่งอาทิตย์กว่านะครับก็วันนี้ก็เลยถือโอกาสมาลองดูนะครับ วันนี้มีด้านดินอยู่ห้าคันนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาลุ้นกันดูนะครับว่า จะได้ปลาไหมนะครับวันนี้ ก็เดี๋ยวเราชมไปพร้อมกันนะครับ แค่นี้จบแล้ว โดนแล้วนะครับ ตัวใหญ่ซะด้วยนะครับ ไม่รู้ปลาอะไรนะครับ กันยิงโง่จริงเดี๋ยวหรอ โลแปดเช้านะครับตัวนี้ ขาไอ้ขาตะกุ้งไรนะเด็กจมูก
แล้วก็ก็จำสิเนี่ย
ทีเดียว แล้วสาจีนเลยจี ไอ้เจ๊ เรายืดดูบาบาบาไอ้บัตรได้ยี่สิ
ก็ดู
ชิ้นเลี้ยวชิ้นเลี้ยวชิ้นเลี้ยว ไอ้สาจีนเลยชิ้นเลี้ยว เออยืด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  ยืดยืด
ไป红鸡啊。
เราที่ตามมาเลย แล้วแล้วกูจะไหม แล้วแล้วหมูเขาจะถึงว่า ตัวละ ปานไหน ปานไหนปานไหนโอ้เจ้าเจ้า ก็คุณได้ชัวไปไปตาก่อนไปตาก่อนไปตาก่อนเนี่ยมามาถึงนี่ละอ่ะ ได้มานะครับโอ้โหตัวใหญ่นะครับตัวนี้ เอาขึ้นมาแล้ว โอ้โห นี่นะครับ ไซส์น่าจะประมาณสามโลกว่านะครับใหญ่มาก <laughs> นะดูหน้าตาคนยกกันนี้หน่อย <laughs> ใส่ลง
โอ้ยมาก
เดี๋ยว เดี๋ยวยกให้ดูนะครับโอ้โหตัวใหญ่มาก นี่นะครับ
ตอนไหน
นี่นะครับ อ่าเราได้ปลาใน ตัวใหญ่มานะครับเดี๋ยวเราจะลองชั่งให้ดูนะครับว่าตัวนี้กี่โลนะครับ ผมก็จะไม่รู้นะครับว่าประมาณกี่โลนะครับน่าจะสามโลกว่าหรือว่าสี่โลนะครับ ต้องชั่งดูเท่านั้นนะครับ ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก มาแป๊บเดียวโดนเลยนะครับวันนี้ เดี๋ยวขอใส่ถ่านแป๊บนึงนะครับ <laughs> ใส่ลูกบอกกี่โลนะ
สี่โล
สี่โลเหรอ ลองชั่งดูซิว่าเป็นจริงไหม เดี๋ยวชั่งให้ดูนะครับ สามโลกับ สามขีด
มองไม่เห็น นี่สามโล สามสิบเก้า
สามโลกว่านะตัวนี้ เขาเรียก ถ่ายรูปคู่หน่อยสิ ไม่รู้เป็นปลาหวีธรรมดาเฉยวะ แต่ว่าถือคือคือยอดตุ้มหมักคือยอดตุ้ม ก็ต้องเอาคือแบบ ไม่ใช่พูดเยอะ โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
โน่จะคุณยามา
ตั้งให้ไป
อะไรอะโตกะ
ไม่ป่าวันนี้
ฮ่าฮ่า
ปลาหวีไซส์ใหญ่นะปลาหวีไซส์ใหญ่ อีกหนึ่งแต้ม เออเหนือมวย อ๋อ ปากข้างบนมันฉีดนี่ มันเคยโดนเบรกมาแล้วเนี่ย แล้วมันดูด
อุ้ยตกใจหมดเลย
ก็ช่วงนี้เจออะไรในช่องวะ